รู้ทันกันได้คุณผู้ชมคะต่อไปนี้เนี่ยหากมีอาการในเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะไม่สบายไม่ต้องไปเอะใจว่าจะไปโรงพยาบาลดีไหมจะรัฐหรือเอกชนดีเพราะณวันนี้เองเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับยาได้นะคะในเรื่องของร้านยาชุมชนอบอุ่นทั่วประเทศเลยค่ะคุณผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งสิทธิประโยชน์นะคะที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาให้บริการแก่ผู้มีสิทธิ์บัตรทองค่ะแต่จะอาการแบบไหน 16 อาการในข่ายที่ว่าคืออะไรมารู้ทันกันได้ในวันนี้ร่วมพูดคุยกับท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้สบายดีนะครับ
สบายดีครับ สบายดีไหมครับ
สบายดีอยู่ครับทำไมล่ะฮะ
สบายดีค่ะ
ถ้าไม่สบายไม่เป็นไรนะฮะเป็นมากไปโรงพยาบาล
ทำไมครับ
เป็นน้อยๆไปร้านยา
มี tie-in เล็กน้อยทีนี้เมื่อสักครู่พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยอย่างคนที่อาจจะป่วยเล็กๆน้อยๆบ่อยฮะคุณหมอบางทีก็ไม่อยากจะไปเสียเวลาทั้งวันเพื่อไปโรงพยาบาลทั้งของรัฐของเอกชน
ครับ ครับ
ทีนี้เล่าถึงที่มาของโครงการนี้หน่อยเป็นมายังไงทำไมอยู่ๆถึงมีโครงการนี้ผุดขึ้นมาแล้ว16อาการที่ว่านั้นมีอะไรบ้างคุณหมอครับ
เป็นเหมือนตอนที่เกริ่นเมื่อสักครู่เลยนะครับเพราะว่าปกติเวลาเราป่วยเราไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ
คราวนี้ไปโรงพยาบาลเนี่ยแม้ว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยหลวงเขาจะดูแลให้
ครับ
แต่ค่าใช้จ่ายทางอ้อม ค่ารถค่าเสียเวลาเราต้องหยุดงานเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะไม่มีใครชดเชย
อ่า ครับ
นะดังนั้นเวลาไปโรงพยาบาลบางทีเราก็แหมครึ่งวัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
งั้นแต่ว่าคนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยมีการเจ็บป่วยหลายแบบนะเป็นตั้งแต่เป็นมากเป็นปานกลางเป็นน้อย
อืม ครับ
นะฮะกลุ่มคนที่ไปเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไม่เยอะ
อืมอืมอืม
นะฮะ ปกติเวลาเราเป็นอะไรไม่เยอะอยู่บ้าน เรา
ค่ะ
ใช่พักผ่อน
จะมียาสามัญประจำบ้าน
ครับ
ใช่ค่ะ
พักผ่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิด เราคนที่เป็นอาการเล็กๆน้อยๆป่วยไม่มากเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดเราสามารถที่ไปรับยาไปขอคำปรึกษาใกล้ๆบ้าน
ครับ
แล้วหน่วยไหนที่อยู่ใกล้บ้าน เราจะพบว่าร้านยาในประเทศเราเนี่ยมีเยอะมาก
อ่า เยอะ
นะครับแล้วก็ร้านยาที่มีคุณเภสัชกรก็มีเยอะมากเช่นเดียวกัน
ครับแล้วเก่งๆทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่ครับถ้าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะไปขอคำแนะนำไปรับยาใกล้ๆบ้านก็จะทำให้หนึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทางอ้อมอันที่สองเนี่ยนะครับก็ทำให้
ครับ ครับ
ลดความแออัดที่โรงพยาบาลด้วยนะครับก็เป็นทาง
อืม
อืม
เลือกนะฮะใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา
ครับครับ คือบางทีเนี่ยไปโรงพยาบาลก็อย่างที่บอกก็จะมีผู้ที่อาการน้อยอย่างที่คุณหมอบอกคือบางทีเนี่ยคือไปก็เสียเวลาเปล่าเพราะว่าก็ได้จ่ายยาแบบเบื้องต้นแล้วก็กลับบ้าน
ครับ ครับ
จริงๆไม่อาจจะต้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลด้วยซ้ำไปแค่ร้านยาใกล้บ้านก็สามารถรับยาแล้วกลับดูแลตัวเองบ้านคือก็คือจุดประสงค์แบบนี้
ถูกต้องถูกต้องครับ
อืม
แล้วอย่างนี้จะเป็นการเพิ่มงานให้กับเภสัชกรไหมฮะคุณหมอ
ถูกต้องฮะ เนื่องจากเราหน่วยที่มารองรับตอนนี้เราจับมือกับทางสภาเภสัชกรรมแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เชิญชวนร้านยาที่
ที่เข้าโครงการ
มีที่เข้าโครงการเนี่ยมีคุณ
อืม
ครับ
เภสัชแล้วก็มีคุณภาพ
ครับ
นะครับเข้าร่วมโครงการดังนั้นร้านยาเราจะกระจายได้เยอะ
ครับ
ค่ะ
นะครับและก็อยู่ใกล้ๆบ้านดังนั้น แทนที่จะไปแออัดกันที่โรงพยาบาลซึ่งอาจจะจำนวนน้อยกว่า
ค่ะ
เรามาที่ร้านยากระจายกันไปเนี่ยอันที่หนึ่งภาระงานจะไม่เยอะ
ครับ อืมอืมอืม
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้คุณเภสัชมีเวลาในการอธิบายดังนั้นเราลองไปดูมาแล้วนะฮะคุณเภสัชมีเวลาในการอธิบายคนไข้เยอะพอสมควรทีเดียว
อืม อ่า
นะครับ
อืม
แล้วมันก็ดูสะดวกดีด้วยนะ
อาใช่ค่ะทีนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีเรื่องของการตรวจมีใบตรวจยืนยันหรือว่ามีใบรับรองแพทย์มาก่อนไหมคะ
เออ
ไม่จำเป็นครับถ้าเกิดมีอาการไม่มากนะครับสามารถไปร้านยา ได้เลย
ครับ
นะครับ
อืมไปร้านยาไปติดต่อขอรับได้เลย
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าอย่างบางเคสอาจจะต้องแบบขอใบรับรองแพทย์อันนี้ถามเผื่อนะเผื่อบางทีแบบอาการไม่ดีอะรู้สึกอยากจะต้องพักผ่อนแต่ว่าที่ทำงานนะมีข้อแม้ว่าต้องเอาเอกสารมาทางเขาเรียกว่าหน่วยงานอย่างหรือเภสัชกรที่เขาร่วมโครงการนี้เขาสามารถออกใบพวกนั้นให้ได้ไหมครับคุณหมอ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆ
ครับ
อาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ เจ็บไข้ไอปวด
อ่าอ่าอ่า
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นผื่นนะฮะ
อ๋อจะเป็น 16แบบ 16อาการเหล่านั้น
อืม
ถูกต้องถูกต้องอย่างนั้นจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆนะฮะเรารับยาเราสามารถไปทำงานได้
ครับ ครับ อ่าดังนั้น
นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดจะมาเขาเรียกว่าแอบหัวหมอกว่าหมอแล้วบอกว่าเนี่ยเขามีโครงการนี้แล้วไปขอใบรับรองแพทย์ไม่มีทาง
ค่ะ
<laughs> จะมีอย่างนี้ครับการดูแลเนี่ยไม่ใช่จ่ายยาไปแล้วจบนะ
ครับ
อืม
ฮะคุณเภสัชเนี่ยเขาจะติดตามอาการนะจ่ายยาไปเรียบร้อยแล้ว
กินหรือเปล่า
ผ่านไป 3วัน
อืม
คือก็1จะมีการแนะนำการใช้ยา
ครับ
ทานยังไงเป็นยังไงนะฮะเนื่องจากเวลาเยอะ
ค่ะ
ครับ
มีเวลาอธิบายได้เยอะ
ครับ
ครบ3วันเนี่ยเขาตามด้วย
อืม
อาการไม่ดีขึ้นเนี่ยส่งต่อด้วยนะครับ
อ
โอ้
นะฮะ
่า
มีในเรื่องของการตรวจถามอาการแล้วถ้าไม่ดีส่งต่อให้ด้วยแล้วปัจจุบันเนี่ยร้านยาที่เข้าร่วมโครงการนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคะแล้วก็จะสังเกตยังไงคะคุณหมอคะ
เออ
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยสังเกตยังไงก่อนนะครับตอนนี้เราร่วมกับทางสภาเภสัชกรรมจะมีนี่มีโลโก้แบบนี้
ครับ นี่เ
อ๋
เลย
ป็นโลโก้แบบนี้เป็นเหมือน
อ
ใช่ครับ
แคปซูลยาแล้วก็เขียนว่าร้านยาคุณภาพของฉัน
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับร้านยาเนี่ยนะฮะจะเป็นร้านยาที่อันที่หนึ่งเนี่ยเข้าโครงการได้ต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ
นะของทางกระทรวงก่อน
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นสภาเภสัชกรรมจะเชิญมานะครับให้การอบรมนะครับแล้วได้ไปประกาศด้วยนะครับเพราะว่าการให้ยาต้องเป็นไปตามมาตรฐานด้วย
อ่า
อ๋
ครับ
นะครับเป็นไปตามมาตรฐานที่ต้องจ่ายยายังไงคุณภาพเนี่ยไม่ต้องห่วง
อ
นี่ไง
เพราะสภาเขาดู
ค่ะ
เขียนกำกับไว้เลยให้บริการการเจ็บป่วยเล็กน้อย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเจ็บป่วยกลางถึงหนักมากเนี่ยไปโรงพยาบาลดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วคือโลโก้ไม่ใช่แบบเป็นเล็กๆแอบๆนะคุณผู้ชมคือเห็นตะโกนเลยค่ะว่า
อันนี้เห็นชัดเลย คือขับรถผ่านก็เห็นน่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
จริง
อ่ะทีนี้เงื่อนไขครับคุณหมอเงื่อนไขของการจะเข้าไปใช้บริการต้องทำยังไงครับในฐานะคนไข้คนป่วยที่จะไปขอคำปรึกษาแล้วก็รักษา
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับบางคนเรียกสิทธิ์บัตรทอง
ครับ ครับ
นะครับไปแล้วใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะไปถึงปุ๊บยืนยันตัวตนนิดหนึ่งวิธีการยืนยันตัวตนไม่ยากครับใช้บัตรประชาชนยื่นไปให้คุณเภสัช
อ่า ครับ
เดี๋ยวคุณเภสัชก็จะมีวิธีนะจะมีวิธีเสียบัตรอะไรเดี๋ยวทางคุณเภสัชก็ทำนะถ้าตรวจสอบสิทธิ์แล้วเป็นสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติอาการอยู่ในกลุ่มที่เป็น16อาการรับยาได้เลย
อ่าอ่า อ่า โอ้
นะครับ
คือถ้าเกิดไม่มีอาการหมายความว่าแค่ไปถามเฉยๆแต่ไม่มีการจ่ายยาไม่มีค่าปรึกษาไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ประชาชนไม่ต้องเสียอะไรเลย
เพราะว่าอยู่ใน
ค่ะ
นะครับ
สิทธิ์บัตรทองอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าถามถึงผลประโยชน์แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่ทางร้านยาที่เขาร่วมโครงการนั้นเขาจะได้ ได้อะไรบ้างครับหมอ
อันที่หนึ่งก็คือว่าร้านยาให้บริการเนี่ยนะฮะคือปกติเนี่ยเวลามีคนไปซื้อยาเราก็
ครับ ครับ
จ่ายยาให้กับคนไข้และเก็บสตังค์
ครับ
ค่ะ
วิธีการเหมือนกันเลยจ่ายยาให้คำอธิบายนะฮะส่วนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเรียกเก็บกับสปสช.
อื
อ๋อนี่ก็คือสิทธิประโยชน์ที่เขาได้
ม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้รักษาคนแต่เขาก็ไม่ได้เหนื่อยฟรี
ถูกต้องครับ
เขาก็ได้ยาของเขาเนี่ยที่เขาสต็อกเอาไว้ก็ได้ออกสู่คนที่ต้องการรักษา
ใช่ครับอันที่หนึ่งเลยก็คือว่าเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนต้องเป็นทางเลือกนะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
จริงๆท่านมีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลอยู่แล้วท่านมีสิทธิ์ไปคลินิกตามสิทธิ์ของท่านได้อยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นทางเลือกนะฮะถ้าเกิดเราเป็นไม่มากก็จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้น
อืม
เมื่อกี้ถามว่าตอนนี้มีเข้ามากี่แห่งแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเบื้องต้นเลยตอนนี้ทางสภาเนี่ยอบรมไปแล้ว800กว่าแห่ง
อู้ทั่ว
และมีแผน
อืม
ประเทศ
ทั่วประเทศครับจะมีแผนอบรมให้ถึง
ครับ
1,500 แห่งภายในปลายปีนี้
ครับ
ค่ะ
นะฮะจริงๆตอนนี้ทางเราร่วมกับทางสวทชนะฮะ
ครับครับ
ทาง NECTEC เนี่ยทางสวทชเนี่ยพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาตัวนึงแล้วก็มี
ค่ะ
dashboard ด้วย
แดชบอร์ดนี้
อันนี้เราดู real time เลยฮะ
ก็คือดูว่า
มี
อ๋อ
ตอนนี้มีกี่ที่กี่ศูนย์แล้ว
ใช่ตอนนี้มี442ร้านยา
ค่ะ
ครับ
นะฮะมีคนมารับบริการละ 1,972 คนอันนี้ real time นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือไอ้โครงการนี้ launch ไปเมื่อไหร่ครับหมอ
launch ไป1พฤษภาที่ผ่านมาพฤศจิกาที่ผ่านมา
อ๋อพฤศจิกาที่ผ่านมานี่ไม่กี่วันเอง
พฤศจิกาใช
ใช่ครับ
แสดงว่าผลต่อบรับดี
ใช่ครับแล้วก็ตอน
อืมอืม
ที่ไหน สะดวกเริ่มให้บริการก่อนได้เลย
อ๋อแบบนี้นั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่เฉพาะจำกัดในพื้นที่อย่างเช่นบัตรประชาชนฉันอยู่
นะฮะ
เออเออเออ
ที่กรุงเทพมหานคร
แล้ววันนั้นไปป่วยแถวจันทบุรีพอดี
บางที นั่นน่ะสิสามารถที่จะรับที่จันทบุรีก็ได้
ได้เลยครับนะครับตรงไหน
อ่า
อืม
สะดวกรับได้เลย
โอ้โหสะดวกมากๆเลยอ่ะทีนี้ครับมีกำหนดระยะเวลาในการจ่ายยารักษายาหรือไม่คือสมมุติว่าวันนี้ผมไม่หาย
ค่ะ
ครับ
เป็นเล็กน้อยนั่นแหละฮะคุณหมอแล้วผมไปอีกรักษาอีกสัก 2-3 วันหรือ1 อาทิตย์เนี่ยก็ยังคงไปได้ก็ยังใช้สิทธิ์บัตรทองนั้นได้มีกำหนดไหมฮะว่าโควต้าต่อเดือนเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ เราไม่ได้กำหนดโควต้าครับเพียงแต่ว่าคุณเภสัชเนี่ยจะอธิบายยาทานอย่างไร
ครับ ครับ
ค่ะ
ครบ3วันอย่างที่เรียนถ้าอาการไม่ดีขึ้นคุณเภสัชเขาจะโทรไปเช็คเลย
ค่ะ
ส่งไปหาคุณหมอเลย
นะฮะเขาจะส่งไปพบคุณหมอ
ครับสุดท้ายครับคุณหมอครับให้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยคิดว่าโครงการนี้ดีมากเพราะทำให้การเข้าถึงการรักษาของประชาชนนั้นเป็นไปอย่างง่ายมีอะไรที่ในอนาคตสปสช.กำลังวางแผนที่จะทำอีกและอยากให้คุณผู้ชมได้มั่นใจอะไรในตัวสปสช.เชิญเลยครับ
อืม
สปสช.เราดูแลในเรื่องของการเข้าถึงบริการสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับนอกจากเรื่องรักษาพยาบาลซึ่งขณะนี้สิทธิประโยชน์เนี่ยเราครอบคลุมเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการเข้าถึงบริการเนี่ยปี 2566 เนี่ยเราจะพัฒนาช่องทางใหม่ๆให้ประชาชนมีทางเลือกในการเข้ารับบริการต้องเรียนนะครับว่าเป็นทางเลือกนะครับทางช่องทางหลักยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเพิ่มทางเลือกเช่นร้านยา telemedicine ต่อไปเราจะมีเรื่องของแลบนะฮะไปสามารถไปเจาะแลบเอกชนได้นะฮะสามารถที่จะไปทำฟันในคลินิกเอกชนได้อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกใหม่ๆที่พี่น้องที่สปสช.เนี่ยนะครับภายใต้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพเนี่ยจะมอบให้พี่น้องประชาชนในปีงบประมาณ 2566 ครับ
ปีหน้านี้เองนะเรื่องทำฟันเนี่ยสำคัญมาก
โอ้โห ใช่ค่ะ จริงค่ะ
นะคนไทยไม่ค่อยดูแลสุขภาพช่องปากเลยถ้าเกิดมันง่ายแล้วก็สามารถทำได้เหมือนที่ท่านเลขาพูดเนี่ยก็จะดีมากเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ที่สำคัญบริการนี้คุณผู้ชม 16 อาการที่
ครับ
launch ไปเมื่อ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลดความแออัด เพิ่มความสะดวก ลดภาระคุณหมอพยาบาลในเรื่องของการรักษาอาการที่ไม่จำเป็นที่สำคัญไม่เสียเวลากับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่สปสช.ได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศที่มาให้ข้อมูลกับเราเช้านี้ขอบพระคุณค่
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับคุณหมอ
ะ
สวัสดีครับ
ครับ